สวัสดีครับอรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ วันนี้ก็มาส่ง น้ำมันเหมือนเดิมครับ ส่งทั้งน้ำมัน ช่วงนี้ก็ขับแมคโครเองครับ ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปนะ ต้องช่วยอยู่ดูงานครับ เพราะว่า ต้องเร่งให้เสร็จ เร็วๆหน่อย เดี๋ยวฝนมา ไม่ค่อยมีสัญญาณเลยนะครับ อยู่หน้างาน บอกเลยว่า ยากมาก ต้องไปลงคลิปที่บ้านอย่างเดียวเลย เดี๋ยวให้ดูทาง ตอนนี้เราเปลี่ยน เส้นทางใหม่แล้วในการเข้าไปหน้างาน สงสารรถลุงมากเลย เมื่อวานน่ะรถ คุณลุงครับ โคกเกษตรเกมาวิ่งดำ นู่นเดี๋ยวผมให้ดู ยังคุยประกันไม่ลงตัวหรือเปล่า ยังอยู่ที่เดิมเลย เดี๋ยวให้ดูครับ พูดไหม พูดไหม ยังอยู่คาดินที่เดิมเลยนะ ยังขยับไปไหนไม่ได้เลยครับ โอ้โห ทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นครับ เพราะว่าผมว่า ลุงแกน่าจะเอารถมาใช้ผิดประเภทนะ คือรถ เนี่ยมันเป็นรถคอกเกษตรเนาะ เขาไว้ในการวิ่งพวกเกษตร วิ่งพวกไม้พวก อะไรเรียกไม้พวกไอ้อะไรนะ ไม้สับอะไรประมาณนี้คือเขาไล่เบาเนาะเขาไล่เบารถเขาไล่เบามา คือทุกอย่างก็ต้องไล่เบาอะให้มันเบาที่สุด พอเอามาวิ่งงานดินปุ๊บ กระบะก็ใหญ่กระบะก็สูง แล้วมาใส่ดินดินเปียกๆนะครับใส่ดินเปียกปุ๊บ มันเป็นดินมันติด ดินอ่ะ มันติดกระบะนะครับพอติดกระบะมันสะสมไปเรื่อย ทีนี้เขาใส่10ตักใช่ไหม วิธี อาจจะเทออกไปสัก8ตักเนาะอีก2ตักยังติดกระบะ พอเขาใส่ดินมา10ตักก็เป็น12ตัก ไปเท รอบนี้อาจจะติดเยอะหน่อย อาจจะออกไป7ตัก ดินอาจจะเหลืออยู่3ตัก เขาใส่ไป10ตักอีก เพิ่มเป็น13ตัก มันจะเพิ่มไปเรื่อยนะตราบใดที่ดินยิ่งติดกระบะ นะครับ มันก็เลยเกบอกว่าตอนยกครั้งแรกมันดังแป๊ก เกก็เอะใจเกบอกว่ามันก็ลั่นปกติเนาะ แกก็เลยยกครั้งที่สอง ครั้งที่สองก็โอเค ยกครั้งที่สาม แกบอกว่าแกยก4ครั้งอ่ะครั้งที่4ยกขึ้นสุดแล้ว รู้ไหมเป็นไร ดังปึ๊กหล่นตุ๊บเลย กระบะหล่นกระแทกรถเลยอะ แล้ว ไอ้ตรงระหว่างคัสซีซ้ายขวาน่ะ ไอ้ตรงกลางมันจะเป็น เขาเรียกว่าโครงจับยึดคัสซีซ้ายขวา ที่มันไว้ประคองอะไรนะประคองลูกหมากเพลากลางอ่ะ พวกนั้นเบี้ยวหมดเลยครับ เบี้ยวหมดเลย ก็บอกดำผมน่าจะเกณฑ์น่าจะคดหมดเลยขาตะกะตงตะกะเตนอะไรอะ แล้ว ที่หน้าโอ้โหที่น่ากลัวมากเลยคือ หมุดที่ย้ำอ่ะ ไอ้หมุดเคยเห็นไหมหมุดกลมๆอ่ะหมุดที่ย้ำคัสซีอ่ะ หล่นลงพื้น 2-3 เมตรน่ะคิดดูอ่ะขาดดิบๆเลยอ่ะโอ้โห แบบสงสารแกเลยอ่ะ สงสารแกมากครับ ไม่รู้ว่าเคลียร์ประกันยังไม่ลงตัวหรือเปล่ารถยังจอดอยู่ที่เดิมนะ นั่นนี่ผมบอกแล้วครับก็คือเอามาใช้งานผิดประเภท เราจะไปโทษ ต่อมาไม่ดีมันก็ไม่ใช่นะครับ ก็เป็นกำลังใจครับแต่ก็ทำไมถึงได้มาวิ่งดินผมก็งงเหมือนกันนะ ผมว่ามันก็ไม่มีทางเลือกหรือเปล่า อ้าวเป็นไรกันนะ รถอาจารย์ชูติดหรือเปล่า ไม่มีทางเลือกหรือเปล่า ไม่มีงานหรือเปล่าเป็นรถมันเป็นใช้งานใน งานเกษตรนะ ก็งงเหมือนกันนะครับ เป็นกำลังใจให้ครับนี่แหละครับทุกวันนี้งานมันหายากเห็นไหม ขนาดรถ วิ่งเกษตร ยังต้องมาวิ่งดินเลยอ่ะ สู้กันไป เดี๋ยวเอากับข้าวลงก่อน จะได้กินข้าวทำงานกันตัว ลีลาไม่ได้ครับ เพราะว่า ตราบใดที่ฝนไม่ตกเราต้องเร่งงาน เพราะฝนตกมาเราทำงานไม่ได้ นี่ เสียเพชรมายัง เดี๋ยว เขาพากันกินข้าวยัง ไป กินข้าว ไหนมะเขือ โอ้กินข้าว ไปลุยงาน อันนี้เติม150เหมือนเดิมนะ ไม่ครัว นี่เฮียที่ เฮ้ย ฝันดีปะ เละตุ้มเป๊ะ โอ้ เมื่อวานขับ โอ้ โดนดินหรือเปล่าวะเนี่ย ตูดลายแล้ว กินข้าวกันครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกัน นี่เราจะตั้งแคมป์อยู่ข้างบนนู่น เดี๋ยวจะย้ายเต็นท์ไปที่นู่นครับ จานชูกวาดเรียบร้อยแล้ว คุณ ตรงนู้นเลย อ่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ